สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันนะครับ ถึงแนวคิดหนึ่งที่ผมว่าเอ่อน่าสนใจมากจากหนังสือ The Five Second Rules ของ Mel Robbins
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ กฎ ห้า วินาทีคือได้ยินชื่ออาจจะดูง่าย ๆนะคะ แต่จริง ๆ แล้วมันเป็นเครื่องมือทางจิตวิทยาที่ อืม ค่อนข้างทรงพลังเลยทีเดียวค่ะ
ครับ มันช่วยให้เราเอ่อเอาชนะความลังเล ความกลัวอะไรพวกนี้ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ หลักๆ คือช่วยให้เราลงมือทำในสิ่งที่เราแบบว่ารู้อยู่แล้วว่าควรทำแต่ก็มีอะไรบางอย่างมาฉุดลังไว้
นึกภาพออกเลยครับ อย่างตอนเช้าๆเนี่ย นาฬิกาปลุกดัง ใจหนึ่งก็อยากจะลุกนะ อีกใจก็แบบขอนอนต่ออีกนิดนะ สุดท้ายก็กดปุ่มเลื่อนปลุกไป
อือหือ เป็นกันเยอะค่ะ หนังสือบอกว่าไอ้ช่วงเวลาแค่ ห้า วินาทีที่เราลังเลเนี่ยแหละ มันเป็นจุดตัดสินเลย
ห้า วินาทีเองเหรอครับ เร็วมาก
ใช่ค่ะ มันคือหน้าต่างแห่งโอกาสที่สั้นมากๆ ระหว่างที่เรามีความคิดดีๆ ผุดขึ้นมา กับตอนที่สมองเราเริ่มหาเหตุผลเป็นร้อยแปดมาหยุดเราไว้ไม่ให้ทำ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แล้วแล้วกฎนี้มันทำงานยังไงนะครับ ที่ว่านับถอยหลัง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
ใช่ค่ะง่ายๆแบบนั้นเลย คือพอนับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วพุ่งลงมือทำทันทีไม่ต้องคิดต่อ
เหมือนการสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ตัวเอง
ประมาณนั้นเลยค่ะ หลักการเบื้องหลังคือการนับถอยหลังเนี่ยมันเหมือนเป็นเอ่อพิธีกรรมเริ่มต้น
พิธีกรรมเริ่มต้น
ค่ะ มันไปกระตุ้นสมองส่วนหน้าหรือที่เรียกว่า prefrontal cortex
อ๋อ ไอ้ส่วนที่ที่ควบคุมการตัดสินใจ การวางแผน การลงมือทำพวกนั้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ การนับถอยหลังเหมือนเป็นการแบบว่า เข้าไปขัดจังหวะความคิดอัตโนมัติ หรือวงจรนิสัยเดิมๆของเรา
อย่างเช่นการกดเลื่อนปลุกเมื่อกี้ หรือว่าเอ่อเวลาอยู่ในที่ประชุมแล้วไม่กล้าพูด ไม่กล้าแชร์ไอเดีย
ใช่เลยค่ะ มันช่วยให้เราเปลี่ยนจากโหมด คิดวนไปเป็นโหมดลงมือทำแทน
โอ้โห ฟังดูทำได้จริงนะ ในหนังสือเขามีตัวอย่างเยอะไหมครับ
มีเยอะเลยค่ะ อย่างคุณมาแมคคาลิปที่ใช้กฎนี้รวบรวมความกล้าไปคุยเรื่องสำคัญกับเจ้านาย หรือคุณคริสตินที่แบบลังเลอยู่นานว่าจะแชร์ไอเดียในที่ประชุมดีไหม กลัวว่าจะฟังดูไม่ฉลาด
และสุดท้ายเขาก็ใช้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วพูดออกไป
ใช่ค่ะ แล้วมันก็ผ่านไปด้วยดี คือกฎนี้มันใช้ได้กับเอ่อหลายสถานการณ์มาก ตั้งแต่เรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ในชีวิตประจำวัน
เช่น
เช่น ลุกจากโซฟาไปออกกำลังกาย หรือเริ่มทำงานที่ไม่อยากทำ ไปจนถึงการตัดสินใจใหญ่ ๆ ที่เปลี่ยนชีวิตเลยนะคะ
อย่างเช่นอะไรบ้างครับ เรื่องใหญ่
ก็มีตัวอย่างคนที่ใช้กฎนี้ช่วยในการเลิกบุหรี่ การลดน้ำหนัก มีคนนึงลดไปได้ตั้ง เจ็ดสิบสาม ปอนด์นะคะ
ๆ โห เยอะมาก
หรือแม้แต่เรื่องที่ยากมาก ๆ อย่างการตัดสินใจเอ่อขอหย่าก็มีค่ะ
ไม่น่าเชื่อว่ากฎง่ายๆ แค่นี้มันจะทรงพลังได้ขนาดนั้นนะครับ แล้วที่ผมเห็นผ่านๆมีอ้างอิงถึงบุคคลในประวัติศาสตร์ด้วย
อ๋อ ใช่ค่ะ มีพูดถึงโรซาพาร์คส์ตอนที่ท่านตัดสินใจไม่ลุกจากที่นั่งบนรถเมล์
ครับ อันนั้นเป็นการตัดสินใจที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์เลย
ใช่ค่ะ ซึ่งหนังสือชี้ว่ามันไม่ใช่การตัดสินใจที่วางแผนมานานนะคะ แต่มันเป็นการตัดสินใจแบบว่าในชั่วขณะนั้นจริงๆณวินาทีนั้นเลย
เหมือนใช้สัญชาตญาณหรือความรู้สึกณตอนนั้น
คล้ายๆ อย่างนั้นค่ะ แล้วก็มีกรณีของมาร์ตินลูเทอร์คิงจูเนียร์ตอนที่ท่านตอบรับจะเป็นผู้นำการคว่ำบาตรรถบัส
ครับ
คือท่านตอบรับเร็วมากภายในไม่กี่วินาที ซึ่งผู้เขียนมองว่าถ้าท่านมีเวลาคิดทบทวนนานกว่านั้น บางทีท่านอาจจะปฏิเสธไปก็ได้
โห แสดงว่าการตัดสินใจเร็วๆ ใน ห้า วินาทีเนี่ย มันมีพลังบางอย่างซ่อนอยู่จริง
ใช่ค่ะ มันตัดโอกาสที่ความกลัวหรือความลังเลจะเข้ามาแทรกแซงได้
ๆ พูดถึงความลังเลมันก็หนีไม่พ้นเรื่องการผัดวันประกันพรุ่งนี้นะครับ อันนี้เป็นกันเยอะ กฎ ห้า วินาทีพอจะช่วยเรื่องนี้ได้ไหมครับ
ช่วยได้มากเลยค่ะ หนังสืออธิบายว่าการผัดวันประกันพรุ่งแบบแย่ ๆ ที่เราทำลายตัวเอง destructive procrastination เนี่ย มันมักจะเกิดจากความเครียด
เครียดยังไงครับ
คือพอเราเจองานที่ยากหรือน่าเบื่อเราจะรู้สึกเครียดใช่ไหมคะ สมองก็จะบอกให้เราเลี่ยง ไปทำอะไรที่มันง่ายกว่า สบายใจกว่าก่อน เพื่อลดความเครียดชั่วคราว
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนหนีไปเล่นโซเชียลดูซีรีส์อะไรแบบนี้ก่อน
ใช่เลยค่ะ กฎ ห้า วินาทีก็เข้ามาช่วยตรงนี้แหละ คือพอมีความคิดว่าฉันควรจะเริ่มทำงานชิ้นนั้นได้แล้วปุ๊บ ก็ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วลุกไปทำเลย ก่อนที่ไอ้ความรู้สึกไม่อยากทำมันจะเข้ามาครอบงำ
ตัดวงจรความขี้เกียจด้วยการลงมือทำทันที
ประมาณนั้นค่ะ แต่เขาก็พูดถึงอีกแบบหนึ่งด้วยนะคะ คือ productive procrastination
การผัดวันแบบมีประโยชน์มีด้วยเหรอครับ
มีค่ะ อันนี้จะหมายถึงการเอ่อจงใจเว้นช่วงในงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ เพื่อให้สมองได้มีเวลาพัก หรือไปเจออะไรใหม่ๆ แล้วเกิดเป็นไอเดียดีๆ กลับมา อันนี้ไม่เหมือนการหนีงานเพราะขี้เกียจนะคะ
อ๋อ คนละเรื่องกัน เข้าใจครับ นอกจากความลังเล ความผลัดวันแล้ว ก็มีความกลัว ความวิตกกังวลนี่ก็ตัวปัญหาใหญ่เลย
ใช่ค่ะ ซึ่งหนังสือให้มุมมองที่น่าสนใจมากเกี่ยวกับความกลัวกับความตื่นเต้น
ครับ
เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วสัญญาณทางร่างกายของความกลัวกับความตื่นเต้นเนี่ยเหมือนมันเหมือนกันเป๊ะเลย หัวใจเต้นเร็ว เหงื่อออกนิด ๆ ท้องไส้ปั่นป่วน
อ้าว เหรอครับ ไม่เคยรู้เลย
ค่ะ แต่สิ่งที่ต่างคือการตีความของสมองเราว่าไออาการเนี้ยมันคือกลัวหรือตื่นเต้น
แล้วกฎ ห้า วินาทีมาเกี่ยวอะไรตรงนี้ครับ
เราใช้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เพื่อช่วยเปลี่ยนกรอบความคิดค่ะ คือพอเริ่มรู้สึกกังวลใจสั่นๆ ก่อนจะทำอะไรที่ท้าทาย เช่น พรีเซนต์งาน หรือไปเดทแรก แทนที่จะปล่อยให้สมองตีความว่าฉันกลัวจัง ให้เรานับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วบอกตัวเองหรือคิดในใจก็ได้ว่า ฉันตื่นเต้นจัง
โอ้โห เป็นการ reframing ความรู้สึกเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ เปลี่ยนจากพลังงานลบเป็นพลังงานบวกแทน
เหมือนกับว่าพอเราฝึกใช้กฎนี้บ่อยๆ ในเรื่องเล็กๆ น้อยๆ มันก็เหมือนเรากำลังสร้างเอ่อความกล้าหาญในชีวิตประจำวัน everyday courage ไปเรื่อย
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ความกล้าเล็กๆเหล่านี้แหละ ที่มันจะค่อยๆสะสม กลายเป็นความมั่นใจที่มากขึ้น
ๆ แสดงว่าความมั่นใจไม่ใช่ว่าต้องมีก่อนถึงจะกล้าทำ
ไม่จำเป็นเลยค่ะ หนังสือย้ำมากๆว่า ความมั่นใจเป็นผลลัพธ์ของการลงมือทำไม่ใช่เหตุที่ทำให้เราลงมือทำ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
คลีราไม่ต้องรอให้รู้สึกอยากทำรู้สึกพร้อม หรือรู้สึกมั่นใจก่อน แค่ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วทำถึงแม้จะยังกลัวๆหรือไม่แน่ใจอยู่ก็ตาม
เหมือนที่เขาว่า do good be good ทำดีไปก่อนแล้วเดี๋ยวก็เป็นคนดีเอง
ทำนองนั้นเลยค่ะ ลงมือทำไปก่อนแล้วความรู้สึกดีๆ ความมั่นใจมันจะตามมาเอง
สรุปแล้วกฎ ห้า วินาทีก็เป็นเทคนิคที่เอ่อเรียบง่าย แต่ดูเหมือนจะทรงพลังมาก ๆ เลยนะครับ ใช้ได้กับทุกคนเพื่อเปลี่ยนแค่ความคิดให้กลายเป็นการกระทำจริง
ใช่ค่ะ เอาชนะความลังเล ความกลัว แล้วก็ค่อยๆ สร้างความกล้า ความมั่นใจให้ตัวเองในทุกๆวัน
ๆ หัวใจสำคัญก็คือไม่ต้องรอให้รู้สึกสมบูรณ์แบบก่อนลงมือทำ การลงมือทำต่างหากที่จะนำไปสู่ความเปลี่ยนแปลง
ถูกต้องที่สุดค่ะ การกระทำคือสะพานเชื่อมระหว่างความคิดกับความเป็นจริง
ครับผมก็น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับวันนี้ งั้นผมขอทิ้งท้ายชวนคิดนิดนึงแล้วกันนะครับว่า ตอนนี้มีอะไรไหมครับที่เราคุณผู้ฟังเอ่อหรือเราทุกคนเนี่ยอยากทำมาตลอด แต่ก็ยังลังเลยังไม่ได้เริ่มสักที
อืม น่าคิดนะคะ
ลองนึกดูเล่น ๆ นะครับว่า ถ้าเราลองใช้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง กับสิ่งนั้น แล้วลงมือทำไปเลยทันที อะไรมันจะเปลี่ยนไปบ้าง แทนที่เราจะรอต่อไปเรื่อย ๆ
การกระทำเล็กๆ วันนี้อาจจะสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ในวันหน้าก็ได้นะคะ
จริงครับ ไม่แน่ว่าการตัดสินใจใน ห้า วินาทีวันนี้ อาจจะเปลี่ยนเส้นทางชีวิตเราไปเลยก็ได้ ใครจะรู้ใช่ไหมครับ